หนูแฮมสเตอร์มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทุ่งหญ้าและพื้นที่แห้งแล้งของเอเชียกลาง เช่น ทุ่งหญ้าในซีเรียหรือคาซัคสถาน ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย หนูเหล่านี้มีนิสัยขุดโพรงในดินเพื่อสร้างรังไว้พักอาศัย และเก็บสะสมอาหารด้วยความสามารถในการหาอาหารและหลบภัย ทำให้พวกมันสามารถอยู่รอดในธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ในช่วงศตวรรษที่ 20 หนูแฮมสเตอร์ซีเรียตัวหนึ่งถูกจับมาโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอิสราเอล ผู้ที่ต้องการศึกษาชีวิตของสัตว์เล็กชนิดนี้ ความน่ารักและนิสัยช่างสำรวจของมันทำให้แฮมสเตอร์ถูกเพาะพันธุ์ในห้องทดลอง และไม่นานก็เริ่มถูกนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้าน โดยเฉพาะในทวีปยุโรปและอเมริกา แฮมสเตอร์ที่เคยใช้ชีวิตตามธรรมชาติและหาอาหารได้เอง ต้องปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ในกรงสัตว์เลี้ยงที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย มีอาหารสำเร็จรูปและล้อหมุนให้วิ่งเล่น แทนการหากินตามทุ่งกว้าง ถึงแม้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนไป แฮมสเตอร์ก็ยังคงเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความกระตือรือร้น ชอบวิ่ง ชอบสำรวจ และมีลักษณะพฤติกรรมคล้ายคลึงกับชีวิตในธรรมชาติ เช่น การสะสมอาหารไว้ในแก้มเพื่อเก็บไว้กินในภายหลัง แฮมสเตอร์จึงกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก และเป็นที่รักของทุกคนทุกวัย ด้วยขนาดที่เล็ก ดูแลง่าย และมีบุคลิกที่สนุกสนาน ทำให้มันได้รับความนิยมไปทั่วโลก